มาเก็บใบม่วงไปต้มวัวกัน เดี๋ยวเราค่อยเอาสักกิ่งนะครับ เนี่ย ครับ ส้มม่วง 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 ร้อนๆ นะครับ ต้มวัว สวัสดีครับ วันนี้ เนี่ยข้างบ้านเขาทำวัวนะครับ เขาอุ่นมัน เอาอุ่นให้เข้ากัน อันนี้ต้มวัว อันนี้เครื่องของเรานะครับ ก็มี ใบม่วง ซึ่งก็ ไคร้ หัวข่า หัวหอม หัวเทียมนะครับ ซึ่งก็อันนี้ เนื้อที่ฝานไปแล้วนะครับ โอ้ พูนๆ พอน้ำเดือดนะครับ ก็เราก็ใส่เนี่ยครับ เครื่องปรุงมาเดี๋ยวเตรียมไว้ ลงไปเลย ใส่เกลือนิดนึงนะครับ เอา พอน้ำเดือดนะครับ เนี่ย เราก็ใส่เนื้อเลย เนื้อ นี่กระดูก ใส่ไป ให้น้ำมันหวานๆ แล้วก็ปิดฝาเลยครับ โอ้ ควันคุ้งเลย อันนี้นะครับ ส้มแขกนะครับ ใส่สักนิดนึง ให้มันเปรี้ยวๆ ใบม่วงนะครับ ที่เราฉีกออกมาแล้ว ใส่แป้งหวานนิดนึง น้ำตาลนิดนึง ตัดหวาน ปิดฝาครับ แล้วครับ นี่ครับ ซึ่งก็น้ำนะครับ สุดไปเลยนะครับ ใครอยู่ใกล้ๆ บ้านบ้างครับ <laughs> ชวนมากินต้มวัวดิ